สวัสดีค่ะ กบสุวนันท์คงยิ่งค่ะ หนึ่งวันของกบเหรอ เยอะมาก ตื่นเช้ามาก็ดูแลจัดการตัวเองให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ไปปลุกลูก ปลุกเด็กๆทุกคนด้วยเสียงอันดังกังวาน <laughs> Good morning ตื่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอปลุกเด็กทุกคนเสร็จปุ๊บก็จะให้ไปอาบน้ำทานข้าวกัน หลังจากนั้นก็จะต้องเตรียมตัวว่าเด็กคนไหนมีกิจกรรมอะไรพิเศษไหม เช่นพี่ณดาอาจจะต้องมีไวโอลินเอาไปไหมโรงเรียนวันนี้มีกีตาร์ไหมหรือว่าวันนี้มีว่ายน้ำไหม พอดูเสร็จก็ไปโรงเรียน หลังจากส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ววันไหนถ้ามีงานกบก็ไปทำงานของกบเอง ถ้าไม่มีงานก็อาจจะแอบแวบไปออกกำลังกายบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ไปเตรียมของว่างเพื่อจะไปรับลูกช่วงบ่ายๆไปรับลูกเสร็จก็ต้องดูว่ารับลูกคนไหนก่อน คนไหนมีกิจกรรมอะไรไหม ถ้ามีกิจกรรมจะต้องพากันขึ้นรถทานของว่างเสร็จพาไปส่งที่เรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็พาทุกคนกลับมาบ้าน แล้วก็ทานข้าวอาบน้ำเสร็จแล้วก็ดูว่ามีการบ้านไหม ดูว่าต้องอ่านหนังสือเล่มไหนวันนี้ แล้วก็พาทุกคนเข้านอน หลังจากนั้นก็ค่อยเป็นเวลาของตัวเอง <laughs> ใช่ค่ะ เวลาส่วนใหญ่ก็อยู่กับลูกแหละ
นี่คืออาชีพแม่ที่แท้
ค่ะ <laughs> คนเป็นแม่เป็นอย่างนี้ทุกคนค่ะ <laughs> ถ้าวันไหนที่มีงานต้องทำสมมติเป็นงานเต็มวันอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะให้คุณยายไปส่ง ก็คือเราต้อง bye bye กันแต่เช้า แล้วก็จะต้องโทรบอกคุณยาย คุณยายวันนี้คนนี้รับกี่โมง คนนั้นรับกี่โมงนะ ต้องเตรียมอะไรไปรับบ้าง ก็ต้องบอกไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะ เราไปทำงานแต่ก็ต้องยังคงแบบว่าจัดการเด็กๆอยู่อยู่ด้วยเหมือนกัน ตื่นเช้ามาเนี่ยกบก็จะต้องดื่มน้ำ คือตื่นเช้ามาปุ๊บกบดื่มน้ำเลยสองแก้ว เพื่อให้ระบบไหลเวียนข้างในมันทำงานได้ดีขึ้น ช่วงมื้ออาหารก็จะดูแลเรื่องของอาหารการกิน ทานที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามหลีกเลี่ยงในเรื่องของไขมันน้ำมันอะไรออกไปบ้าง ใส่ใจในเรื่องของการกินมาก คือกบเชื่อว่ากินอะไรได้อย่างนั้น คือกบใช้ร่างกายค่อนข้างหนักนะคะ ตั้งแต่เด็กคือทำงานตั้งแต่ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็พอยิ่งอายุเยอะขึ้นแล้วยิ่งรู้สึกว่าเออร่างกายอ่ะเขาไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนตอนเด็กๆแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้เยอะขึ้นอีก เพราะว่าเราอยากอยู่กับลูกไปนานๆ มีค่ะนี่เลย SOJUng ค่ะ SOJUng คือน้ำมันสนเข็มแดงสกัด เขาจะช่วยเรื่องของการฟอกเลือดของเราให้สะอาดค่ะ ระหว่างวันที่ทานเนี่ยเราก็จะรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วย ใครมีปัญหาเรื่องของการนอนยากตัวนี้ช่วยได้ดีเลยค่ะ ช่วยไปถึงเรื่องของการลดค่าไขมันในเลือดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราดูแลสุขภาพด้วยการรับประทานอาหารแล้ว ออกกำลังกายแล้ว แล้วมีตัวช่วยดีๆแบบ SOJUng แบบนี้ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพทั้งหมดในการดูแลร่างกายของเราเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะถึงแม้ในหนึ่งวันเราจะยุ่งขนาดไหนต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายก็ตามนะคะ เราก็ต้องอย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆค่ะ